ปู่ขาววังวน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำวังวนอันลึกลับ ซึ่งมีป่ารกชัฏและน้ำตกไหลแรง มีเรื่องเล่าขานถึงพญานาคปู่ขาววังวน ผู้เฝ้าคุ้มครองหมู่บ้านมาช้านาน ชาวบ้านเชื่อว่าปู่ขาวเป็นพญานาคขาวบริสุทธิ์ มีฤทธิ์ปกปักรักษาน้ำและสิ่งดีงามในหมู่บ้าน หากใครมีใจดี ปู่ขาวจะช่วยเหลือและนำโชคลาภมาให้ แต่ถ้าใครทำบาปทำชั่ว ปู่ขาวก็จะเตือนอย่างลึกลับ ผ่านฝน ลม หรือเสียงน้ำในวังวน วันหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่อไกร เป็นชาวประมงบ้านใกล้ๆ เขาเป็นคนซุกซนและชอบล่าปลาผิดฤดู วันนั้น ไกรตกลงไปในน้ำวนลึก ชาวบ้านต่างพากันตกใจ วิ่งมาช่วยแต่ก็ไม่อาจเข้าถึงตัวเขาได้ ทันใดนั้น น้ำวนกลับสงบลงราวกับถูกเวทมนต์ล้อมไว้ ไกรพบว่ามีแสงขาวลอยเหนือผิวน้ำ และเสียงนุ่มๆของใครบางคนดังก้องในหัวใจเขา ลูก อย่าเบียดเบียนสรรพชีวิต เดี๋ยวปู่ขาวจะช่วย ไกรรู้สึกตัวเองถูกดึงขึ้นมาอย่างปลอดภัย เขาพยุงตัวขึ้นฝั่งได้ พร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรั่งพรูจากความตกใจและสำนึกผิด ชาวบ้านต่างพากันสวดมนต์ขอบคุณปู่ขาว วัดในหมู่บ้านก็จัดพิธีบูชาเล็กๆ เพื่อเป็นเกียรติแก่พญานาคผู้เฝ้าคุ้มครอง หลังจากวันนั้น ไกรกลายเป็นเด็กหนุ่มใจดี เขาเล่าเรื่องปู่ขาวให้เพื่อนบ้านฟังเสมอ และทุกปีเขาจะไปถวายผลไม้ ดอกไม้ และน้ำสะอาดแก่วังวนเพื่อขอบคุณพญานาคที่ช่วยชีวิตเขา เรื่องเล่าของปู่ขาววังวน กลายเป็นคติให้ชาวบ้านทุกคนรู้ว่า ความดีและความเมตตาต่อสรรพชีวิต จะนำมาซึ่งความคุ้มครองและความสงบสุข หลังจากเหตุการณ์ของไกร ชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำวังวน ต่างพูดถึงปู่ขาววังวนกันอย่างตื่นเต้น เฮ้อ ไกรรอดแล้วจริงๆ ปู่ขาวคงเมตตาเขา นางพิมพ์ ชาวบ้านผู้มีอายุมากกล่าวด้วยน้ำเสียงเคารพ ใช่ใช่ ทุกครั้งที่เราให้ความเคารพธรรมชาติ ปู่ขาวก็จะช่วยเราเสมอ หมู่บ้านนั้นมีวัดเก่าตั้งอยู่บนเนินเขา ใกล้ป่าใหญ่ พระสงฆ์ที่วัดมักสอนชาวบ้านให้รักษาป่า รักษาน้ำ และไม่เบียดเบียนสรรพชีวิต เพราะเชื่อว่าปู่ขาวจะปกปักรักษาเฉพาะผู้มีใจดี ไกรที่รอดชีวิตจากน้ำวน กลายเป็นเด็กหนุ่มที่ใส่ใจธรรมชาติมากขึ้น เขามักพายเรือไปตามลำน้ำ ล่าสัตว์เฉพาะที่เกินจำเป็นไม่ได้ และทุกเช้า เขาจะไปตักน้ำสะอาดจากลำธารเพื่อถวายแก่วัดและแก่วังวน วันหนึ่ง ไกรพาน้องสาวไปเล่นใกล้แม่น้ำ น้องสาวของเขาเผลอเกือบตกน้ำวน ไกรตะโกน หยุด ระวัง แต่ก่อนที่เขาจะวิ่งไปช่วย เหมือนมีมือใสๆ ดึงน้องสาวของเขาขึ้นมา ปลอดภัย ไกรก้มลง น้ำตาไหลพรั่งพรู ขอบคุณปู่ขาว ขอบคุณจริงๆ ชาวบ้านต่างเริ่มจัดพิธีไหว้วังวนทุกปี พวกเขานำดอกไม้สีขาว ผลไม้ น้ำสะอาดและผ้าแพร มาไหว้ขอพรให้หมู่บ้านปลอดภัย พระสงฆ์กล่าวว่า พญานาคคือผู้เฝ้าปกปักรักษา อย่าลืมทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ สัตว์ และธรรมชาติ เพราะนั่นคือการตอบแทนปู่ขาว เด็กๆชาวบ้านที่ฟังเรื่องเล่าของไกร เริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ทำลายป่า ไม่จับปลาเกินจำเป็น และเคารพแม่น้ำวังวน ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ริมแม่น้ำ และทำความสะอาดลำธารเพื่อเป็นที่อยู่ของปลาและสัตว์น้ำ พญานาคปู่ขาวจึงมีที่อยู่และคงความศักดิ์สิทธิ์ หลายปีต่อมา ไกรเติบโตเป็นชายหนุ่มที่เป็นคนดี มีความเมตตาต่อทุกชีวิต วันหนึ่ง เขานำเด็กๆของหมู่บ้านไปเล่านิทานปู่ขาววังวน นี่คือเรื่องของปู่ขาว วังวนศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือเรา เราต้องรักษาป่า รักษาน้ำ และทำความดีเพื่อให้ปู่ขาวปกปักรักษาเราไปชั่วลูกชั่วหลาน เสียงหัวเราะของเด็กๆกับสายลมในต้นไม้ทำให้หมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยความสงบสุข และทุกครั้งที่น้ำวนหมุนวนช้าๆ ชาวบ้านก็จะพนมมือกล่าวคำขอบคุณ ขอบคุณปู่ขาว วังวนผู้เมตตา ขอบคุณที่คุ้มครองเรา เรื่องเล่าของปู่ขาววังวน จึงยังคงถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นคติของชาวบ้านว่าทำดีต่อธรรมชาติ ทำดีต่อชีวิต ทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ ปู่ขาวจะคุ้มครองเราเสมอ